ต่อกันที่เรื่องนี้นะครับความคืบหน้าขบวนการมาเก๊าแปดแปดแปดที่ตำรวจไซเบอร์แถลงว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องสามสิบสองรายหนึ่งในผู้ต้องหาคนสำคัญบินหนีไปฮ่องกงแล้วและยังไม่ได้บินกลับเลยครับ พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์แถลงคดีจับเครือข่ายมาเก๊าแปดแปดแปดว่าผู้ต้องหาคนสำคัญซึ่งเป็นพี่ชายคนโตในกลุ่มสี่บขณะนี้ออกหมายจับแล้วนะครับนอกจากนี้พบข้อมูลว่าเดินทางไปยังฮ่องกงเมื่อวันที่สิบหกมกราคมโดยยังไม่พบข้อมูลตั๋วเดินทางกลับ ส่วนพี่น้องที่เหลือขณะนี้ยังไม่ได้ออกหมายจับแต่หากมีข้อมูลไปถึงก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายทันที เรื่องของการตรวจค้นที่พักคอนโดหรูย่านสุขุมวิทเมื่อช่วงเช้าพบเอกสารจำนวนหนึ่งก็เลยอายัดไว้ตรวจสอบและอยู่ระหว่างการประสานบริษัทเอกชนที่รับงานเข้าไปขนย้ายสิ่งของออกจากห้องพักช่วงกลางดึกของวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเดี๋ยวจะให้เข้ามาให้ปากคำนะครับ คดีนี้ตำรวจจับผู้ที่เกี่ยวข้องและมีความเชื่อมโยงทางด้านการเงินและกลุ่มบัญชีม้าได้แล้วสามสิบสองคนหลังจากนี้จะขยายผลจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีต่อไปครับ